สวัสดีจ้าทุกคน โอ้ย นี่กินกาแฟก่อนขายเสื้อผ้าเหรอจ๊ะเนี่ย สวัสดีจ้าไม่ต้องกรี๊ดมาก สวัสดีจ้าทุกคน นี่ตลาดนัดมสวนะครับ มาอุดหนุนกันได้นะดีครับ
ถ่ายรูปให้แม่หน่อย
โอเคเอาเลย ขายดีๆนะทุกคนนะ
ค่ะ
คนนี้ใครคนนี้คุณแม่เหรอ
แม่ค่ะ
อ๋ออ้าวพี่สาว
<laughs>
แหม ขายอะไรจ้าพี่คุณพี่
ค่ะ
โอ้โหนี่ออกมากี่โมงกันเนี่ยพวกเราเนี่ย
โอ้ตีสี่
สามตีสี่ค่ะถ่ายรูปให้หนูด้วยหนูอยาก
ตีสี่ค่ะ
เอาเลย เอาเลยเอาอยากจะได้ผ้าลินินก็มาซื้อที่น้องเขานะเนี่ยมสว โอเคครับค้าขายร่ำรวยนะทุกคนนะ
ครับครับครับ
นะครับเห็นไหมว่าตีสี่ตีห้าก็ทำงานกันแล้ว ไม่ขยันออกกำลังกายปกติ โอเค
เรียกแสนดีวันละล้านครั้งจริงไหมคะ
นะ
เรียกแสนดีวันละล้านครั้ง
แสนดีเรียกพ่อวันละหลายครั้งว่ะ <laughs> กลับกัน แต่ผมมาวิ่งผมไม่ได้มาขายของนะ <laughs> สวัสดีทุกคนนะครับอ่าทักทายผู้ชมหน่อย สวัสดีครับ โอเค โอ้ตื่นแต่เช้าเลยทุกคนเนี่ยของกันแล้วสวัสดีครับพี่ โอ้ โอ้ยพี่เช้าผมอีก <laughs> โอเคโอเคสวัสดีครับไม่พอดีมาวิ่ง ก็เลยแวะมาเยี่ยมเยียนพวกเราเออ ดีครับ เหมือนกันแหละสวัสดีครับพี่เชิญเลยครับมา ร้านไหนจ้าร้านเดียวกันนี่เหรอขายดีๆนะโอ้นี่เรียนจะเสร็จแล้วเนี่ย มากี่โมงเนี่ย ตีสามสวัสดีครับ ขายอะไรจ้ะเนี่ย โอ้ดีนะ สวัสดีครับ ขายดีๆนะ ได้จ้ะเดี๋ยวถ่ายตรงสว่างสว่างตรงนี้ไหมมา นาฬิกาเหรอ
โอ้ยหล่อแล้วก็รูปร่างใหญ่
ไม่โอ้ไม่รอหรอกขอบคุณนะครับอ่ะ โอเค ใครว่างก็มาช่วยอุดหนุนหน่อยกระตุ้นเศรษฐกิจหน่อยนะครับ
ขออนุญาตนะคะ
ได้เลยจ้ามาเลยจ้าโอเคค้าขายร่ำรวยนะ
ค่ะขอบคุณนะคะ
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
ตัวจริงหล่อนะคะเนี่ย
โอ้ยไม่รอแล้วครับขอบคุณนะครับโอเคขายดีๆนะครับทุกคนขายดีๆนะ
ผมเลิกผู้ว่าอย่างเต็มใจเลย
อ๋อ โอ้ขอบคุณนะครับแล้วตลิ่งชันเรียบร้อยดีไหมสวัสดีครับ
แป๊บนึงนะครับเดี๋ยวฝากให้อาจารย์ไปด้วย
ไม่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 ผมแบกไม่ไหว ผมวิ่งไกลขอบคุณครับได้ครับขอบคุณมากเลยเดี๋ยวแวะมา ปิดไลฟ์เดี๋ยวผมจะวิ่งต่อละคิดถึงทุกคนนะครับตื่นแล้วก็เดี๋ยวมีอะไรก็เดี๋ยวอัปเดตกัน